วันนี้พี่จะมาทำภารกิจเปิดคำภีร์ BACON เรามาดูกันว่า combo ของ BACON จะโหดขนาดไหน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด gamepass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาครับผม อันดับแรกเราก็หาคู่ต่อสู้ก่อนนะ นี่เจอละมาครับผม เราก็จะ combo สาม แล้วก็ต่อด้วย skill สอง แล้วตามด้วย skill หนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่จับขึ้นมาสาม dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งเอา เอาอันนี้มั่วนะมั่วนะเอาใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันใจเย็นมาดิฮะเราต้องจับด้วยสามต่อยขึ้นมานะครับผมแล้วก็ dash หน้าชนนะแล้วก็ตามด้วย skill สองแล้วก็ปิดด้วย skill หนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ว่าตอนนี้เราผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยว่ามันยังไม่ชินกับ combo ยังไงล่ะโอ้โหโดนก่อนแล้วจังหวะนี้โอ้โหใจเย็นดีเฮ้ย เอ สอง ไอสองโอ้โห dash หน้าต่อยไม่โดนว่ะโอ้โหมันเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ทำไมเคาน์เตอร์ทำไมโอ้เอ้ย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 มันแหลกจอสวนเอ้ามันก็ไม่โดนเหมือนกันมาดิอุ้ยโดนงัดเอ้าโดนเหยียบสวยละแตกไหมเนี่ยเออเรียบร้อยเอายังว่ะเฮ้ยเออเอาหลบได้ว่ะมาดิ
Nope.
เอ้ามึงโดนมึงโดนกูนี่ไงนี่ไง combo BACON จับสามขึ้นมา dash หน้าชนเอวันหนึ่งสองสามขับด้วย skill สองแล้วก็ปิดด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยไปเลยนะครับผมโอ้โหตึงเกินนะครับ BACON ตัวนี้มาคนนี้เอาอีกเหรอฮะไม่ใช่ว่ะคนคนใหม่ดีป่ะฮะมันขาวๆเหมือนกันอืมเอาดิโดนตีมาจับสองแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งอืมเป็นยังไงเหยียบสามขึ้นมาต่อยโชว์ไปหนึ่งทีแล้วก็ dash หน้านี่ไงหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อม <laughs> เป็นยังไงอุ้ยยังไม่แตกเอาหนึ่งมาแตกเฮ้ยใจเย็นดิเอ้ามันลาดพี่เหรอมันลาดเหรอไอตัวนี้ลาดพี่เหรอโดนแน่รู้จัก combo BACON ไหมฮะโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันเอาหนักเอาเต็มอ่ะเอออู้เกือบโดน wall combo เออให้โอ้โหไม่ให้หลุดเลยเหรอฮะจับสองตามด้วย skill หนึ่งเอาไม่ใช่เหยียบสามเมื่อกี้เหยียบมั่วนะเหยียบมั่วนะไม่โดนอืม dash อ้อมหลังไม่โดนเอาเคาน์เตอร์ทำไมสั่นกลัวนะจังหวะเนี้ย dash หน้าชนทวิ combo เอ้าไม่โดนว่ะเอาบล็อกก่อนมานี่ไงต่อยหนึ่งต่อยสองจับ skill หนึ่ง มาเหยียบสามขึ้นมาครับผม แล้วก็ต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามทวิต combo เอาไม่โดนสวยแล้วโดนจับ ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม นี่ไงจับสองนะยังอูแหลกดอ แดนหน้าไม่โดนครับผมจังหวะนี้หืมมันลัดพี่ว่ะพี่ไม่ไม่ให้อภัยว่ะ ฮะต่อยเกือบตายแล้วมันลัดได้ไงโอ้โหโอ้โหโดนนี่ไงเคาน์เตอร์เว้ย แต่ครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยนะครับผมที่หลังอย่าลัดพี่นั่นน้อง มา เรามาทดสอบ combo BACON อีกคนนึงเอ้าไม่โดน มาดิมาดิมาดิได้เสมอแดดอ้อมหลังต่อยหนึ่งต่อยสองย่ำกระหม่อม วิมันแหลกดอเอาต่อยโดนครับผมจังหวะนี้ย่ำกระหม่อมอีกทีนึงจับสามขึ้นมาแดดหน้าต่อย หนึ่งสองสามจับด้วย skill สอง แล้วก็ปิดด้วย skill หนึ่ง โอ้โห ย่ำกระหม่อมโชว์อีกหนึ่งทียังไม่แตกนะจังหวะนี้เอา เอาเรียบร้อยไปเลยครับผมจังหวะนี้ easy เกิน <laughs> มาดิเป็นไง combo BACON โหดเปล่าเอาบล็อกได้พี่บล็อกได้น้องยำกระหม่อมจับสาม แดดแน่เอวันหนึ่งสองสามงัดขึ้นจับด้วย skill สองแล้วก็ปิดฉากด้วย skill หนึ่ง เป็นยังไงเอวันหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อม <laughs> หัวปักปูนไปโอ้หัวปักปูนไปเดี๋ยวนี่ไง easy ไหมเอ้าไม่โดนว่ะเฮ้ย อุ้ย โอ้โหมันเอาว่ะ อุ้ยมันหลอกพี่โอ้โหอะไรอะไรเอาบินเหรอฮะเอาบินโอ้โหเจ็บว่ะเจ็บว่ะ ใจเย็นดิน้องฮะ ให้พี่ตั้งหลักก่อนให้พี่ตั้งหลักก่อนหืม นี่ไง บล็อกไง ติดบล็อกไง เรียบร้อยไปเลยครับผมตัวแตกไปนะอืม เอาเอารอบสอง มาเด้ อืมก็ไม่จะจัดให้อะนะอุ้ยอุ้ยฮะ มาเด้ มันจะเอาอ่ะฮะ มันยอมไม่ได้ว่ะมันบอกว่าเสมอมา เสมอมาแพ้ BACON ไม่ได้ศักดิ์ศรีเสมอมันค้ำคอเอื้อโอ้โหโดนเหมือนกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นไอ้หนุ่มอุ้ยเด่นอ้อมหลังโอ้โห จับสองใจเย็นเฮ้ยโอ้โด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  โอ้โห นี่กด emote ใส่กูด้วย เย้เอาจัดเนี่ยมาจะจะจัดให้ไม่ค่อยชอบว่ะคนกด emote ใส่ว่ะน้องหืมจะ toxic ก็ให้มันดูรุ่นด้วยครับผมอันนี้มัน BACON นะครับผมต่อยหนึ่งต่อยสองย่ำกระหม่อม ขึ้นมาไหมเอาแหลกดอ เอาบล็อกได้ต่อยหนึ่งต่อยสองครับผมงัดขึ้นจับสอง แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งเป็นยังไงฮะเปิดตำรา BACON ย่ำกระหม่อม อ่าเข้ามาดินี่โอ้โหโดนเอา เอาสิต่อยดักว่ะต่อยดัก ขึ้นมาแดดอ้อมหลังเอ้าไม่โดน ลืมต่อยครับผมจังหวะนี้ อ่ะ เหลือเลือดนิดเดียวนะหมุนหัวอีกไหมหมุนหัวอีกหรือเปล่า ฮะไม่หมุนหัวโชว์แล้วเหรอ โอ้ยโดนต่อยสวยแล้ว สวยแล้ว แตกดอสวนกลับยังไงล่ะไอ้หนุ่มเรียบร้อยครับผม เอ้าไม่แตกเฮ้ย เอ้าโดนอยู่ดียังวะนี้อืมก็แตกไปนะครับผม อ่าไปอีกเอเดอร์สันเอเดอร์สันก็โดนนะพี่จะบอกให้นี่ไงทวี combo อัด combo เอ้า โอ้โห มัน wall combo กูเฉยเมื่อกี้กูจะ wall combo มัน ตายเอ้าโดนจับอีกสวยละสวยละใจเย็นใจเย็นไอสองใจเย็นเย็นสิมงคงนี่อ่ะกูแหลกดอว้ายเคาน์เตอร์ลมอืมอืมนี่ยังไงล่ะแหลกดอว่ะ โดนหลอกไปหนึ่งจังหวะจังหวะนี้เอามาดิ อืมอย่าแดดมั่วนะอย่าเคาน์เตอร์มั่วนะครับอืมเจอไหมเจอไหม อยากเจอ combo BACON หน่อยไหมครับอืมย่ำกระหม่อมอืมจับขึ้นมาแดดหน้าต่อยเลยครับผมจังหวะนี้งานขึ้นแล้วจับด้วย skill สอง แล้วก็ไปฉากด้วย skill หนึ่ง อะไรจะ easy ขนาดนี้ มาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูฟี่ เอื้อ <laughs> ต่อยลมนี่ไงอะลูฟี่เหรอฮะจับขึ้นมา ลูฟี่เจอ BACON หน่อยไหมเออจับสองเรียบร้อยครับผมตามด้วย combo BACON เอ้า ลม <laughs> ไม่ไปโดนได้ไงวะ เอื้อเอื้ออูใจเย็นโอ้โหโอ้โห ลูฟี่โอ้โห ลูฟี่มันเอาหนักเอาเต็มว่ะ เดี๋ยว อืมแดดเอาหลังเอาไม่โดน หลบหลบหลบแล้วก็แดดต่อยหนึ่งต่อยสองเอ้า เออมันมันมันตึงจังว่ะลูฟี่ทำไมลูฟี่มันตึงจังครับ อืมมาดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ใจเย็น เออนี่ง้างนานมึงง้างหมัดนานไปไงน่ะเอ้ามั่วนะมั่วนะเอ้ามั่วนะต่อยหนึ่งต่อยสองย่ำกระหม่อมครับผมจับขึ้นมาแล้วก็แดดหน้าชนหนึ่งสองสาม จับด้วย skill สองโอ้โห เป็นยังไงครับผมพลัง BACON หืมมาดิเอาจะเอาอีกเหรอฮะ ฮะเอาไปเอาตัวไหนมาเนี่ย โอ้โหตัวนี้มันจีน้อยนี่หว่าอืมต่อยหนึ่งต่อยสองครับผมย่ำกระหม่อม จับสามขึ้นมาแดดหน้าต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามงัดขึ้นแล้วก็จับด้วย skill สองโอ้โหจับไม่โดน <laughs> จะบ้าตายไม่เป็นไรครับผมจับ skill หนึ่งก็ได้มาดิเอ็มวันหนึ่งสองสามกระโดดย่ำกระหม่อมเอ้าไม่โดนสวยละเอ้าเนี่ยเป็นไง wall combo ไม่ติด ไม่เป็นไรครับผมแตกอยู่ดี ไหนครับผม เอา ลูฟี่จะเอาอีกว่ะนะลูฟี่ห้าวเหรอพี่เขาจะจัดให้นะมาดิลูฟี่ประทับ BACON หืม เอาดิเฮ้ยไม่โดนไม่โดนตีลังกาครับผมจังหวะนี้นี่ไง นี่ไงนี่ไงเจอแล้วกูเอาแล้วไงนี่เหรอเขาก็จัดให้ไงเอามาดิ บล็อกมั่วนะเอาแหลกดอนี่ไงบล็อกต่อยบล็อกต่อยย่ำกระหม่อมโชว์หนึ่งทีจับสามแดดหน้าต่อยครับผมหนึ่งสองสาม uppercut ขึ้นแล้วก็จับด้วย skill สอง แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งเป็นยังไง combo BACON นี่เอาไปก่อนหนึ่งชุดเอาไปก่อนหนึ่งชุด เดี๋ยวโดนชุดสองเอาแดดมาแดดกลับไม่โดนเอ้ากูก็ไม่โดนเหมือนกันวะ อืมไม่โดนอีกอ่ะ มั่วนะมั่วนะเอ้าต่อยหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมเรียบร้อยครับผมลูฟี่ก็แตกได้เหมือนกัน มา อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอฮะ ไม่ยอมเหรอไม่ค่อยยอมเหรอนี่ยังไงย่ำกระหม่อมจับสาม แดดหน้าต่อยเอ้ามันป้องกัน โอ้โหเราแดดช้าไปหน่อยนิดนึงเออเออโอ้โหแตกโอ้โหเกือบ ไว้ไว้เลือดเหลือปิ่มหลอด เลือดมันยังเต็มอยู่เลยเอองัดจับสองเอ้ามันแหลกดอ มันยังเหลือเอ้า นี่ยังไงล่ะนะจับสาม แดดนะต่อยได้ครับผมจังหวะนี้ เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามงัดขึ้นแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง มาดิ เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สาม ย่ำกระหม่อมโชว์ไปหนึ่งที เป็นไงเลือดเท่ากันแล้ว เอาดิเอาดิโอ้โหไม่โดนว่ะ นี่ไงแดดหน้าต่อยหนึ่งสองสามจับ skill สองเรียบร้อยไปเลย โอ้โหอะไรจะ easy ขนาดนี้ ที่หลังก็เออมันพิมพ์อะไรอ่ะมันพิมพ์อะไรอ่ะ มาดินะ เมื่อกี้พิมพ์อะไรนะเมื่อกี้พิมพ์อะไรอืมนี่ไง อืมแหลกดอไปน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนจับ สวยละ สวยละนี่ไงแหลกดอสวนแหลกดอสวนยังไงเว้ยนะต่อยหนึ่งเอ้าแดดหน้าไม่มาครับผมจังหวะนี้เราเสียแหลกดอตอนนั้นมันก็เลย แดดหน้าไม่ได้นั่นเองนะครับผมเอาดิฮะ อย่าผิวอย่าผิวขอร้องครับหมอขอร้องครับมาดิฮะ ผมไม่โดนว่ะสวยละนี่ไงต่อย ใครนี่ เอ็งใครเนี่ยน้องโอ้โห กำลังดวลหนึ่งหนึ่งอยู่เลยโอ้โหมีตัวเจือกนะจังหวะนี้ มาดิเอ้ามันจะเอาเราให้ได้ว่ะ เห็นเราเลือดน้อยเห็นพี่เลือดน้อยแล้วจะเอาเหรอเอองัดขึ้น จับสอง แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนี่อ่ะอืมเป็นยังไงเหยียบครับผมเรียบร้อยไปเลยแตก เอามา ไอตัวนี้จะเอาอีกเหรอ เราจะจัดให้นะ โอเคมาถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า